ทำเหี้ยอะไรไอ้มอสไอ้มอสไอ้มอส
บ้าแล้วบ้าแล้วไม่ไหวอ่ะ
ไม่เหี้ยอะไร
อุ้ย เฮ้ยแต่เราซื้อลูกโม่ได้นะ
เออเราก็ซื้อเลย
เอาลูกโม่มาก่อนไหม
เอ้าเหี้ยมันแปดห้ามันมี rocket launcher ด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
<laughs>
ใจเย็น
เอ้ยไปไปไปทำงานเพื่อเอารีโวเวอร์ดีกว่า
ถือของละเดี๋ยวกู ทำไม
แล้วทำไมมันลื่นๆ
เอ้ยมันต้องกวาดป่ะ
กวาด
น้ำท่วมเหรอ
มันกวาดด้วยเออ
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะเป็นของมันอยู่แล้วมั้ง
ไม่มันมันมันเป็นเป็นนี่ใหม่เปล่าอันนี้เขาเรียกภาระงานใหม่ที่มึงดูใส่ดูเสื้อมันดีไม่ใส่เสื้อนารูโตะด้วยเฮีย
มอสไอเซนมามอส
อะไรนะ
<laughs>
กูจะนั่งอยู่เลย
ไอเซนไม่มาสั่งกาแฟเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไปซ่อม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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออไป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 
อ๋อ
ไปอ๋ออ๋ออ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เป็น puzzle เป็น puzzle โอ้
โอ
ยร้อนโอ้ย
้ยโอ้ย
โอ้ยกลับมาเย็นแล้วมอสเราทำออเดอร์ถึงไหนเนี่ย
โอ้ย โอ้ยกูติดใครเนี่ยเอากูติดศพไอ้พวกเหี้ยนี่แบบเอาไปไกลดิ
เฮ้ยทำไมพื้นมันลื่นจังเลยเป็นงี้ไปตลอดเกมเลยวันนี้
เอาล่ะไอ้เหี้ยรอบแรกก็มีเทพีไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเออเหมือนคล้ายๆเหมือนแบบ เครื่องพัง
เฮ้ยคอมพังคอมพังซ่อมซ่อม
ซ่อมไงอ่ะ
อ๋อ กูต้องไล่ให้แมวกลับเข้าไป
อ่ามึงซ่อมมึงซ่อมไป
โอเคกูซ่อมเสร็จแล้วมอสไอ้เหี้ยผีไม่มาสั่งของมอส
ไม่ค่อยตะลึงเท่าไอเซนกูหรอกไอ้เหี้ย ไอเซนกูแม่งน่ากลัวกว่าไอ้เหี้ยหันมาแม่งน่าหลอกเลย
กูทำของไอเซนอะ
เฮ้ยพายุพายุ
เฮ้ย เฮ้ยพายุพายุเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยของกูตั้งตรงนี้หายหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่อแป๊บกู ท่อแป๊บกู
เฮ้ยถึงเวลาหมดถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
อยู่ไหน
อ๋อ <laughs> แก้วไปนู่นแก้วไปนู่นแล้ว แก้วไปนู่นแล้ว
เฮ้ยลูกค้ากูไม่ใช่ดิพนักงานกูต้องปลิวด้วยเนี่ยฮัลโหลเอามันกลับเข้าที่ด้วยไอ้เหี้ยโหมันแม่งรู้งานด้วย
เฮ้ยนมอยู่นี่อยู่นี่พอดีเลยใส่เลย
เออเดี๋ยวกูไปหาท่อแป๊บกูก่อนนะ
ไปไปหาของเลยเฮ้ยกูลืมเปิดเพลงเลย
เดี๋ยวไม้กวาดกูอยู่ไหนเนี่ย
มาไอเซนเสร็จละรับออเดอร์
ไอ้ตัวเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยท่อแป๊บหายไปไหนอะ
ไอ้ท่อแป๊บมันปลิวหายไปแล้วเดี๋ยวกูหาก่อนหรือมันปลิวออกนอกร้านวะเฮ้ยไอซินเดินวอล์ก หายไปแล้ว
แก้วไซส์ S
เฮ้ยกูเจอท่อแล้วโอ้โหแม่งอยู่
แล้วก็ใส่ เพ
ได้อาวุธกูแล้ว
เรียบร้อยเสร็จพอดี อึ๊บผสมปุ๊บใส่เค้ก นี้ เสร็จ หยิบ
รับออเดอร์ให้เอาปะ
ตั้ง เสิร์ฟมารับ
เฮ้ยเฮ้ยคนสั่งเป็นนางฟ้าเว้ย
เฮ้ยคนบ้ามอสคนบ้ามอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปข้าวไปตีหน่อยไปตีหน่อยเร็ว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 ลูกค้าลูกค้าลูกค้ากลัวหมดแล้วเนี่ย
มันลื่นมันลื่นมอสมันลื่นมันลื่นเป็นเหี้ยอะไรวะเป็น เหี้ยอะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะ อื
เออกูมาแล้วกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
ม มอสมอสถึงเวลามอสถึงหมดเวลาเออหยิบหยิบเอ้ยลื่นลื่นโอเคแล้วมันก็
แม่งมันได้ทำเสียงแบบเสียงลื่นอ่ะหรือ เหมือนเสียงการ์ตูนในทอมแอนด์เจอรี่กันนะน่าจะหามาว่า
เขาเอาโดนัท จะเอาทุกคนเป็นพนักงานไม่ได้นะมอส
งั้นเหรอ งั้นกูเอา
นี่
เล่นอะไรอยู่เล่นอะไรอยู่เล่น
ตัวที่มันดู
เสิร์ฟเลยโรบอก
อะไรอยู่
งั้นกูเอาตัวคนที่มันดูสะอาดสะอาด
ด้วย
ต้องออกไอ้เหี้ยกูขี้เกียจออก
สุดแล้วกันแล้วคนที่ไม่สะอาดก็เอาทิ้งไปเอาล่ะจำไว้นะว่าเราต้องเล่นนมก่อน เอ้ยไม่ใช่กูหมายถึงเราจะเอาไซส์ M ก่อนเออ
ไม่มอสใช้ L สั่งก่อน
ไม่กูเอา M ไปแล้ว
อ่ะงั้นกูทำไซส์ L
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลื่นแก้วไอ้เหี้ยพื้นยังลื่นไม่พอต้องลื่นแก้วอีกเหรอ
มอสแต่ว่าที่เราต้องเสิร์ฟมันเป็นนี่อ่ะก็อันที่ต้องเสิร์ฟเนี่ย
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
มันไม่ใช่อันนี้มอส
ก็ถูกแล้วไม่ใช่ได้ยังไง
มันก็ดูบนหน้าจอดิ
เฮ้ยเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเว้ยเชื่อกูเชื่อ
มันไม่ใช่มอสมันไม่ใช่
แป้ง <laughs> นี่ไงมาแล้ว กระโด
มอส
ธรรมดาก็ที่ไหนเค้กใช่ไหมเค้กอย่างเดียว
โอเคแล้วก็ตั้งแล้วก็เสิร์ฟมอสมอสมันเกินแล้วมอส
อะไรมันเกิดอะไรมันเกิด
ไอ้เหี้ยสตรอเบอรี่มึงอะเกินไปไกลเลยนี่เหลือเดียวแล้ว
เอาล่ะอันต่อไปคือไอ้หมายเลขเจ็ดป่ะ
ใช่
ไหนสตรอเบอรี่กูอยู่ไหนเนี่ย
มันเกินไงมอสกูถึงจะบอก
ไม่ใช่ดีกูทำไม่เผื่อแล้วไม่
ก็สตรอเบอรี่มึงไม่ยอมมาเก็บอ่ะ มึงวิ่งไปไหนมอส
ไอ้คนล่างทองนี่มันหมายความว่าไงวะพิเศษอะ
เออ
ให้เธอทั้งใจอะไรอย่างงี้ไหม รั่วเลยกูพูดเลย
เสิร์ฟมอส
ไปไปเอาไปเอาไปเอาไปซะไอ้เหี้ยไปไหนก็ไปไป
เอาลื่นลื่นลื่นเอาลื่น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 
ตีลูกค้าทำไมอ่ะ
ที่มันพูดไม่ดีก็ต้องตีอ่ะโอ้มันรอมันบอกมันรอนานวะเอ้ยเปิดเพลงดีกว่าวะน้องเวงโอ้ยไปไปซื้อปืนซื้อปืนซื้อปืนคือเราต้องทำอย่าให้เขารอนานอ่ะมอสซื้อเลยลูกโม่เฮ้ย
เอา
ซื้อทำไมลูกโม่ซื้อไปเลย shotgun ไม่อะไรอ่ะแผ่นดินไหว
Two thousand years later.
โอ้โหแม่งเป็นเรื่องเป็นราวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยคาเฟ่คาเฟ่กูนี่หว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งแผ่นดินไหวตรงกูโดยเฉพาะเลยด้วย เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยตาย
เออเอาเอาไอ้เหี้ยเอา
เฮ้ย
เอา เอาจบ เอา
ว่าเราควรฟังมันก่อนนะเว้ยเราควรฟังมันก่อนนะเว้ยมันมันไม่รอดแน่
<laughs> แม่งสั่งกูอย่างเดียวเลยอ่ารู้เกี่ยวกับ earthquake แล้วโอ้ยจะหาว่า fake เหรอไอ้เหี้ยมันบินไปต่อหน้ากูเลยอะ ไอ้เหี้ยมันร้อยยี่สิบห้ามอส ซื้อเลย
เฮ้ยมาเองแล้วมีร้อยอ๋อ
นี่ไงกูถือ เอ เค เลย
นี่อ่ะกล่องกระสุนหน้าตาดูไม่มีกล่องกระสุน
เรามีเรามีทั้งหมดสองแม็ก
One minute later.
เฮ้ยแผ่นดินไหวย่อ
เฮ้ย ย่อเหรอ โอ้
มันใช้หลักสูตรไอ้นี่มั้งตอนที่เราแบบว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วเราต้องแบบเนี่ยไม่รู้กูมั่วเอาเอาเอาลูกมือเราไปเก็บด้วย เอา เอาลูกมือเราไปเก็บด้วย
เฮ้ย แผ่นดินไหวมอสไปทำงานต่อ
เฮ้ยทำไมเราแดง
เฮ้ยร้อนร้อน
เจ็ดลบสี่ เออ
ไอ้เหี้ยของพังมอส
เฮ้ยเพื่อนเลยอะไรหล่นลงมาเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโจรเอ้ากูไม่ทันเห็นมอสเราเราเราทำเมนูเราก่อนดีกว่ามอส เราเราอย่าเพิ่งสนใจแล้วเรารีบทำของที่ลูกค้าสั่งกันดีกว่าว่าอย่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะกูตามไม่ทัน
เราจะทำยังไงอะ เออเออเขาต้องการตึกเอาละเราต้องเขาต้องการตึกเราก็ต้องไอ้นี่มึงเอาลูกค้านี้ไปนั่งก่อนดิไอ้พวกขี้นี่มันกดดันกูมึงคิดยังไงวะเราเราไม่เราต้องก้มๆเงยๆเพื่อทำเลยส่วนไอ้พวกพนักไอ้ส่วนส่วนลูกค้าไม่ต้องทำที่อะไรยืนนิ่งๆก็ก็ก็รอดตายแล้วอะ
ไอ้เหี้ยของกระจายหมดเราเราต้องรีบหน่อยเวลาเป็นเงินเป็นทองเหี้ยแมนยูมาสั่งของว่ะอย่างบ้ามาก
มึงทำอันสองอยู่ใช่ปะ
ใช่กูก็เสิร์ฟแล้วอันสอง
กูกูทำเอเอ็นเอนะฮะทำเอนะฮะอันนี้มึงทำอะไรไม่มึงไม่ทำอันสาม มึงมึงใส่เครื่องใส่ L อยู่งั้นถ้างั้นก็ตามใส่ตึกไป
ไม่กูทำอันสามอยู่ใส่เอ็นช็อกโกแลตกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคแล้วก็ใส่นี่โอ้โหแม่งไม่มีอะไรแบบสะทกสะท้านกูจริงๆว่ะถ้าต่อไปรอเลยมอส ฮึบ
ทำรอแล้วเจอแล้วปะ
อ้าว เสิร์ฟเลยอุ้ยแผ่นดินไหวเลยหนาวะ
แก้เราหายไปเลยกู
มันกระเด็นนะมอสเราจะให้เขารอนานไม่ได้เหี้ยออเดอร์ต่อไป
แล้วถ้าไม่แล้วถ้าเดินอ่ะ อ้าวเดินก็ไม่เป็นไร
แค่ทำของกระจายหรอ
เอาล่ะเราทำอันไหนเนี่ยที่ห้าปะ
เหี้ยแก้วตกเต็มพื้นเลย
สัตว์ของที่กูจัดไว้แม่งแม่งกระจัดกระจัดกระจายแม่งกูไม่รู้เลยอันไหนคือไหนเนี่ย
ว่าวันสุดท้ายไม่มีทุกอย่างมารวมกันแน่เลยโอเคเสิร์ฟต่อไปอันที่หก ใส่เอ็มมันมึงต้องระวังโจรนะเว้ย
กูจะรู้ยังไงว่าโจรอยู่ไหน
มันน่าจะมีเสียงแหละ
เรือเกียร์จีเรียเรื่องคำว่าฆ่ากันเองเสร็จแล้วไอ้เหลืออันเจ็ดอันที่เจ็ด
แล้วก็แผ่นดินไหว
อันที่เจ็ดก็อะไรทำตึกไปทำตึกเลย
ตึก ช็อกโกแลต
กู เฮ้ยดีเลยคนนี้มือทองนะมึง
เอ้ยกูทำดีๆอยู่มอสเอาเลยมอสปรุงเลย
โอ้ได้เลย
เอ้ยมั่วๆหมดเลยครัวซองมึงแต่มอสเฮ้ยเรางานไวกว่ามอส
ดู ดูหันหลังมาดูเลยแก้วเต็มเลยเนี่ยไอ้
เหมือนเราเรียนรู้อะ เฮียหลังร้านมันโคตรมั่วเอ้ยทำไมหกเอ็ดพอยเองอะเอ้าเฮ้ยมันไม่ถึงแคสโควต้าทำงานไม่ถึงที่มันกำหนดมอสได้เงินไม่ตามเป้าเพราะอะไรวะ
ทำไม โอ้โหเฮียนิดเดียวเองดูเฮียทำไมเราจะโดนไล่ออก
เฮ้ยมันหาเราทำไม่ดี
โอ้ย
Everyone makes mistakes, right? Hey, you know what would be great? You guys could have a talk with the chefs in the kitchen. They've been working here for hundreds of years, and they can definitely teach you a thing
เฮ้ย
ลองกิน
or two. And like I said, they have a lot
เฮ้ยอะไรอะไร
of bad employees.
เอ้ยทำไมตาเป็นไง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถือปืนถือปืนถือปืนหันหน้าไปมอด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เว้ย
ว้า เอ้าโดนไล่ออกทำงานไม่ดีโดนไล่ออกเลยอ๋อเพราะว่ามันมีโจรปล้นไปหมดมันมีโจรปล้นเงินเราไป
กูเอาเอคิวเมมเบอร์กูพอเลยเฮีย
โอ้ยทำดีสุดแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยยังเหมือนเหมือนกันเลย
ไม่รู้ว่าโจรหมายกูไม่ทันสังเกตมันยุ่งกับแผ่นดินไหวแล้วก็งานเกินไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ้าฟื้นฟรี เอ้าสวยดิ
เรื่องนั้นเหรอ เอาเรื่องพรุ่งนี้ไหมเรื่องพรุ่งนี้ไหม
ไม่กูจะเล่นต่อ
เฮียปวดขี้
กูไม่สนแล้วไปทำงานแล้วยังมีแผ่นดินไหวเหมือนเดิมอีก
เอ้า
เฮ้ย What the fuck
มึงมั่นใจนะว่านี่ใช่แผ่นดินไหว เฮ้ยแรงแรงโน้มถ่วงหันหลังไปดูดิ แก้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอของกูไอ้เหี้ยเอาของ
<laughs>
ไอ้อันมึงดูมึงดูเข้ามาดูข้างในดิ
ไอ้เหี้ยมัน
อ่านมึงต้องดู
ทำไมทุกอย่างมันบ้าหมดเลยวะไม่เข้าใจ
อ่านมึงต้องหัน มึงต้องมึงต้องมึงต้องมาดูข้างข้างในนี้อ่ะ
เฮ้ยคนตาย เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
กมเมนเฮ้ยอะไรเนี่ย มอสนี่ใช่คนบ้าไหมมึงว่าอย่าเหี้ยแก้วแม่งมั่วหมดเลยวะ
เอาละ เฮ้ยผีผีผี
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ผี ข้างบนข้างบน
ถอยถอยถอยอย่าเข้าใกล้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสิร์ฟยังมอสไปดู
แล้วนึงยังไม่ได้เสิร์ฟไอ้เหี้ยแก้วลอยเฮ้ย
อย่างไรวะ
เสิร์ฟไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ยถึงเวลา โอ้ยเหี้ยเลยไปไกลเลย
เฮ้ยอ่ะกูต้องไปละอ่ะ
โอเคโอเคจบแล้ว
The main thing is the coffee. You know, the last time I got past the batch of
เหี้ยโคตรอุบาทเลยเหี้ย